ผมเชื่อว่าการเดินทางทำให้เราได้พบเจอสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม วันนี้ผมออกเดินทางเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรี ไปที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน โดยมีระยะทาง 175 กิโลเมตร ออกจากกรุงเทพมหานคร เส้นทางที่ผมเลือกใช้ในวันนี้เป็นถนนเส้นพระรามที่ 2 ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ถนนเส้นนี้ก็ยังเป็นตำนานอยู่เสมอ วันนี้ผมเลือกใช้เจ้าเขียวหรือทับทิมของผมกับการเดินทาง road trip ครั้งนี้ หลังจากที่จอดอยู่ในบ้านเป็นเวลานาน ครั้งสุดท้ายที่ผมได้ขี่มันก็คือที่ปลายปีเชียงใหม่ที่ผ่านมา ตั้งแต่ที่ผมได้รู้จัก CT 125 ผมก็ไม่แตะมันอีกเลย จนวันนี้ผมรู้สึกว่ามันน้อยใจผม ผมก็เลยเอาออกมันมาขี่บ้าง นี้อาจจะเป็นข้ออ้างให้กับผมที่อยากจะออกเดินทางอยู่เสมอ ตอนนี้ผมอยู่ถนนเส้น 35 เป็นรอยต่อของ 3 จังหวัด สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และราชบุรี ผมได้ออกเดินทางมาระยะหนึ่ง สายซ้อนของผมได้บอกกับผมว่า ถ้าทริปนี้ชาเขียวยังไม่ตกถึงท้อง ทริปของผมในวันนี้ก็อาจจะไม่มีความสุขเลยก็เป็นได้ สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็ มาพักอยู่ที่ปั๊มปตท.นะ ตอนนี้เวลาเที่ยง 26 นะ วันนี้เราจะไปที่แก่งกระจานนะ ว่าจะไปกางเต็นท์ที่นู่นนะ แล้วก็ อาจจะไปนอนที่นั่นคืนหนึ่ง ไม่เคยไปเหมือนครับ ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับผมที่แก่งกระจานนะ วันนี้ก็จะ ลองไปดูสักครั้งหนึ่ง จะไปนอนดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง
ดีค่ะ
เหลือระยะทางอีก 47 กิโลนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอฝนหรือเปล่านะ เส้นทางข้างหน้าตอนนี้ก็ครึ้มๆตั้งแต่ออกตั้งแต่จากกรุงเทพแล้วนะฮะ เมฆก็ครึ้มๆไม่มีแดดนะ แต่อากาศก็ไม่ใช่ว่าจะ เย็นนะครับ ก็ร้อนนะ หลังจากที่เราได้เติมพลังงานชาเขียวและกาแฟ ตอนนี้เราก็ได้ออกเดินทางจากปั๊มปตท.มุ่งหน้าเข้าสู่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ระยะทางที่เหลือจากนี้อีก 47 กิโลเมตร ตอนนี้ผมอยู่ถนนหมายเลข 4 และตัดออกหมายเลข 3349 เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ผมขี่รถเข้ามาได้สักพักหนึ่งก็เริ่มเห็นวิวภูเขา ซึ่งทำให้ผมกับสายซ้อนที่นั่งอยู่บนหลังมอไซค์ได้เห็นวิวเช่นนี้ มันทำให้เราสองคนใจฟู อย่างที่พี่คันแลนและพี่จองได้บอกไว้ หลายคนอาจที่จะสงสัยว่าทำไมทริปนี้ผมได้ออกมาพากย์เสียงแยก ซึ่งนั่นก็เป็นความสะเพร่าของผมที่ผมไม่เช็คอะไรให้ดีก่อน เลยทำให้ผมลืมเสียบไมโครโฟนที่กล้องโกโปรของผมที่ติดอยู่กับหมวกกันน็อกรถ ปั๊มนี้เป็นปั๊มสุดท้ายก่อนที่จะเข้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ก็ ดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรง อ๋อ เอ้ย ไม่ใช่
ไปทำอะไรเขา
เราอยู่ตรงแก่งกระจานนะครับ ตรงปั๊มปตท.ปั๊มสุดท้ายนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่ายังไง ก็ถามพี่พนักงานในเซเว่นว่าฝนตกไหม บอกตกทุกวันนะฮะ ก็ไม่รู้คืนนี้จะโดนหรือเปล่านะ สิงห์โซดา ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตก็คือเมฆข้างบนอะ มีแต่เมฆดำเลยนะ ตอนนี้เหลืออีกระยะทางอีกไม่กี่กิโลนะ ก็น่าจะเข้าอุทยานละ
หิวส้มตำ <chuckles> อันนี้สบายมาก ไม่เมื่อยตูด ไม่เมื่อยตูดเท่ากับไปเชียงใหม่
โอ้โห เล่นพักสักกี่ปั๊มเนี่ย 2 ปั๊มแค่100กว่าโลพัก2ปั๊มมาเนี่ย ยังไม่ถึงไหนเลย
เอามันใกล้ๆไง แดดก็ไม่ร้อนเท่าตอนไปเชียงใหม่
เส้นทางข้างหน้าอีกไม่ไกลมากนักก่อนที่จะเข้าตัวอำเภอแก่งกระจาน ซึ่งที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ผมมีเวลาแค่2วันกับทริปนี้ ไม่อาจจะเที่ยวหมดกับชื่อที่มีคำว่าแก่งกระจาน ผมเลยเลือกที่ใดสักที่หนึ่ง นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งผมก็เคยมาหลายรอบ แต่ครั้งนี้ผมขออนุญาตมาลงสมอกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมและสายซ้อนที่ได้มากางเต็นท์ที่นี่ ตอนนี้ผมและสายซ้อนของผมกำลังมุ่งหน้าไปที่เขื่อนแก่งกระจาน พื้นที่อำเภอแก่งกระจานเดิมมีชื่อเรียกว่าหมู่บ้านตะเคียน 5 บาท พื้นที่เป็นภูเขาดงดิบ มีภูเขาน้อยเรียงรายมากมาย เขื่อนแห่งนี้ดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2504 เสร็จสิ้นปี 2509 ความสูงของเขื่อน 58 เมตร ความยาวของสันเขื่อน 760 เมตร ปริมาณน้ำฝนที่ไหลเข้าเฉลี่ยปีละ 977 ล้านลูกบาศก์เมตร ผมและสายซ้อนของผมได้เห็นที่นี่เป็นครั้งแรกต้องบอกเลยว่า โคตรดี ก็สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สันเขื่อนแก่งกระจานนะ ข้างหลังก็เป็นวิว สวยงามมากเลยนะครับ ก็ สุดลูกหูลูกตานะ ผมว่าในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ถ้าเพื่อนๆมาก็ลองขึ้นมาดูได้ที่นี่นะครับผม อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะฮะที่สันเขื่อนนะ ก่อนเข้าอุทยานนะครับ แล้วข้างในก็ไม่รู้มีอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มี พี่เขาขี่มอไซค์มาให้ผมดูโปรแกรมทัวร์นะฮะ คือนั่งเรือเข้าไปข้างในนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ เขาก็จะมีโบรชัวร์ให้ดูนิดหน่อยนะ เห็นทราบราคาว่าประมาณ 600 บาทครับผมต่อลำนะ เหมาลำอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็
เรือเที่ยวก็มีนะคะ เที่ยวเรือ
ครับ ขอบคุณครับ นี่ฮะ พี่ไปแล้ว <chuckles>
ทุกคนเห็นวิวข้างหลังไหม อลังการงานสร้าง ถ้าพี่จองก็ใจฟู ใจฟู
อ้าวถ้าเราอะ
โคตรดี จุดชำระค่าธรรมเนียมเหรอ นี่ค่ะกางเต็นท์ค่ะสองท่าน
ชื่ออะไรคะ ถ้างั้นมีบัตรประชาชนไหม
ประชาชนนี่ค่ะ200นะทุกคน
ไม่อันนี้มันเริ่มลอก ทำก็ดีนะ
ค่ะปั๊ม
ใช้นานแล้ว
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยทุกคน
แต่เชียงใหม่ ไม่ได้ซักเลย เพื่อนๆครับ ปัญหาใหญ่ของเราวันนี้คือการลืมเอาค้อนมานะฮะ แล้วเมื่อกี้ก็ไปเอาหิน แตก แล้ว ไม่ได้เอาค้อนมา ว่าแล้วลืมอะไรตังหงิดตังหงิดด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาหินแถวนี้เอาแล้วกันเนาะ
ได้เท่านี้แหละเพราะมันติด มันเปียกมันติดตั้งแต่ตอนไปเชียงใหม่ เราไม่ได้เก็บทำความสะอาด
ตอนนี้เราก็กางได้ประมาณสัก 30% แล้วนะฮะ ร้อนโคตรโคตรร้อนเลย
อันนี้ผ้าห่มใช่ไหม
นี่ เต็นท์ดูวิวข้างหลังนะฮะ โคตรดี ดีมากๆ ร้อน ต้นไม้มีน้อยมาก แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ร่มแล้วนะฮะตอนนี้เวลาอีกประมาณ ตอนนี้เวลา4 โมงแล้วเดี๋ยวก็น่าจะร่มแล้วแหละก็คงไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกครับ โคตรร้อนตอนนี้ก็คนกางก็ มีพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะฮะถือว่าน้อย แต่ก็ยังดีที่แบบมีคนกางข้างๆนะ ดีกว่ากางคนเดียวแล้ว เปลี่ยวๆก็จะวางเวงหน่อยนะ ก็โอเคใช้ได้ครับที่นี่เดี๋ยวต้องดูตอนเย็นนะว่าจะเป็นยังไง แล้วผมกางเสร็จก็คงจะต้องไปหาอะไรกินละไม่ไหวโคตรหิวเลย คงจะทิ้งของที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ไว้ในเต็นท์แล้วก็ ของสำคัญก็จะอยู่ในรถแล้วกัน เนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ
ไม่ได้กางนาน มันรู้สึกกางยากจังเลย
เดิน
มาเป็นคู่
คำรามนี่คือหมายถึงอะไร
ไม่รู้ มันหายใจ
อ่ะ กลนะลูก กลนะเสียงดัง
ออกมาได้ เก่งสุดยอด โอ้ย สะดุดล้มหน้าคว่ำซะ
มานั่งทานส้มตำนะฮะ เรากะว่าทริปนี้เราจะไม่ได้ ทำอะไรกินนะ เพราะว่าด้วยระยะเวลากระชั้นชิดอะไรต่างๆก็เลย ต้องซื้อกินดีกว่านะครับ ไม่เป็นไร ชิวๆไป ตอนนี้เราอยู่ ร้านครูจ๋านะฮะน่าจะอยู่ในอำเภอแก่งกระจานนะ น่าจะใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ตัวอำเภอนะ โอเค บ๊ายบาย กินข้าว หิว โอ้ย ไปที่ไหนก็เจอแต่แมว ให้ไก่กินแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
กินหมดเกลี้ยง
เหลือน้อย
ไก่ทอด โอ้ก็ตอนนี้ก็ฝนก็ตกค่อนข้างแรงเลยนะครับ น้ำยังไม่ได้อาบเลย <laughs> 2 ทุ่มแล้ว ตอนนี้คือง่วงมาก อยากจะนอนมากเลย แต่ต้องไปอาบน้ำก่อน ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งนู้นนะ ตอนแรกผมคิดว่าห้องน้ำอ่ะ มันจะมีอยู่ข้างหลังผมนะ แต่เขาไม่เปิดไฟอ่ะ มันเปิดไฟอยู่2จุดนะครับ มีจุดตรง จุดใหญ่กับจุดหลังสุดนะฮะ แต่จุดระหว่างกลางอ่ะเขาไม่เปิด ก็คงต้องไปอาบจุด ท้ายสุดนะ เพราะว่าอยู่ใกล้ ได้ยินเสียงฝนไหม <laughs> คงอาจจะไม่น่าตกแรงกว่านี้อีกนะ แค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็ถือว่า ได้อยู่ จะเป็นผู้ประสบภัยป่ะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เลย เจ้าแมวมานอนด้วย มาจากไหนไม่รู้ ดูดิ มานวดให้ด้วยอ่ะ ดูดิ นวดพุง ดูมัน ดูมัน เอ้ย นี่ ร้ายไม่เบาเว้ย ก็สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนเช้าของวันที่2กับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะ ฝนตกแบบ แต่ตกไม่แรงนะครับ ตกเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ตกตลอดเลย มาหยุดตอนช่วงประมาณสักตีสามตีสองตีสามนะฮะ แล้วก็ปล่อยๆนิดๆ ตื่นเช้ามาก็โอ้โห สิ่งที่คิดไว้ก็เกิดขึ้นจริงๆนะฮะ กับทะเลหมอกที่แก่งกระจาน ถือว่ามาแล้วได้เจอไฮไลท์ก็ถือว่า ผ่านครับ สวยมาก เมื่อคืนก็ไม่ได้หนาวนะครับผมอากาศก็อยู่เย็นๆครับ ไม่ได้หนาวไม่ได้อะไรเลยนะ ปกติ ประมาณถ้าได้ตีก็ประมาณสัก 25-26 ครับ ประมาณนั้น ก็ฟินมากตอนเช้าถือว่าคุ้ม กับกาแฟยามเช้าครับ โอเค ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ ไปเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะ ว่าเราจะ ไปไหนกันต่อ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ